สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเจอกันในคลิปที่ คลิปที่สองของรอบดึกเนาะก็จะเป็นแนวทางในลาวกาชาดนะครับพี่ๆลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็คืนนี้จะเป็นดาวโจนส์ star นะครับ สำหรับแนวทางเมื่อคืนนะครับขอสรุปคร่าวๆนะครับเมื่อคืนนี้มาแค่ มาแค่สายรูดนะครับสายรูดในรอบดาวโจนส์ VIP นะครับเมื่อคืนนี้ลาวกาชาดกับ กับดาวโจนส์ปกติไม่มานะครับพี่ๆเนาะพลาดแต้มเดียวเนาะดาวโจนส์ปกติเนี่ยผมเน้นแปดเจ็ดเขาออกเก้าเจ็ด ส่วนลาวกาชาดก็เน้นเก้าหนึ่งนะครับเขาเขาออกเก้าหนึ่งแปดเนาะเก้าหนึ่งเนี่ยไปอยู่ข้างหน้านะครับก็ต้อง ขออภัยพี่ๆด้วยนะครับเน้นเน้นเก้าหนึ่งด้วยเนาะเน้นเก้าหนึ่งเดี๋ยวมันออกเขาออกเก้าหนึ่งแปดนะครับ ส่วนแนวทางในค่ำคืนวันที่เก้านะครับวันวันเสาร์ที่เก้าเนาะเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับพี่ๆชื่นชอบรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับ ผมให้ไปที่เลขสี่กับเลขสามนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด สามตัวนะครับสามสี่หนึ่ง ส่วนดาวโจนส์นะครับ VIP ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลขหนึ่ง กับเลขเจ็ดนะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปดนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งแปด สามตัวให้ไปที่หนึ่งเจ็ดหกนะครับ ส่วนดาวโจนส์ star ดาวโจนส์ star นะครับผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหก สายรูดให้ไปที่เลขหกนะครับ หกสอง หกสาม หกห้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้านะครับสามตัว สามตัวศูนย์หก ห้านะครับ ก็นะครับตามนี้เลยนะครับพี่ๆขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับในค่ำคืนนี้นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ